ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่ เป็นความท้าทายของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสวนใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน
เชื่อมโยงบริหารแปลงข้าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูง พัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า ถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา สมาร์ทฟาร์มเมอร์ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระ แม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด-19
ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่ เป็นความท้าทายของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสวนใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน
วางรากฐานการทำงานของกระทรวง เรื่อง New Normal อย่าได้ห่วงทางข้างหน้า คนทำงานต้องเติบโตและก้าวหน้า เตรียมพร้อมรับมือสู่การเปลี่ยนแปลง สร้างความตระหนักวัฒน ธรรมองค์กร สร้างอัตลักษณ์ของกระทรวงสมคุณค่า กำหนดตัวชี้วัดเพื่อบูรณาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงโครงสร้าง เพื่อประชาชน บนหนทางที่ท้าทาย มาร่วมแรงสร้างชีวิตใหม่ เพื่อเกษตรกรไทยร่วมพลิกฟื้นประเทศ ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่ เป็นความท้าทายของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสวนใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน เพื่อเกษตรกร เพื่อประชาชน
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันพุธเวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอสคมสันหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตรครับ
ค่ะและดิฉันนุ่นอังคณาฝ่ายผลหัวหน้ากลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการพิเศษสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยช่วงเนี้ยเห็นว่าสถานการณ์โควิดเหมือนจะเงียบๆแต่ก็ไม่เงียบนะ
ค่ะ อืม เหมือนจะเงียบๆแต่ก็
ใช่ใช่เพราะเห็นจากดู
ยังไงแอบเป็นกันไง
ใช่คือตอนนี้คือเห็นยอดจากที่เราไปดูยอดมาเนาะคนตรวจ ATK ก็เยอะเหมือนกัน
ที่ได้แบบได้ยินข่าวๆมาว่าในกลุ่มในเพจใน Facebook นั่นแหละเขาก็คุยกันว่ามันติดกันวันละ400กว่าคน
ใช่มันถือว่าเยอะนะ
อืม
นั่นแหละทีนี้เรายังไงก็ช่างอะเราก็เขาเรียกอะไรเราต้องคอยระมัดระวังตัวเนาะ
ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรไง
การรักษาอยู่บ้าน
อะไรนะมาตรการที่มันผ่อนปรนเนาะอย่างเช่นสามารถถอดแมสได้ในที่สถานที่แล้วก็ไป
อืม
อ่าผับบาร์ร้านเราก็เริ่มเปิดแล้วอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโควิดมันยังอยู่ไหมมันก็ยังอ่ยู่
ใช่ อยู ใช่มันอยู่กับเราเนี่ยแหละแต่เราต้องคอยระวังตัวให้ดีๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคนที่เป็นรอบสองอะถ้าเป็นอาจจะหนักหน่อย
ใช่ ใช่ อืม
อืมน้องยังไงก็ต้องระวังไงก็สวมแมสนะแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะ
แล้วก็หมั่นเนาะเขาเรียกว่าอะไรไงใส่ใจดูแลตัวเองดีกว่าเนาะใครไม่ใส่ก็ใส่ของเขานะแต่ถ้าใครไม่ใส่เราก็จะไปว่าเขาไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่มันสิทธิ์ของเรา
เพราะว่าเขาผ่อนปรนไปแล้วสิทธิ์ของเขาแต่เราใส่ของเราดีกว่าป้องกันตัวเองดีกว่านะ
ครับ ใช่ป้องกันตัวเราด้วยเนาะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ค่ะ อ่านี่มันเป็นโลกของคน
ใช่เรามาถึงโรคของพืชบ้าง
ใช่โลกของคน
ซึ่งเรามีในเรื่องของการเตือนภัยของโรคพืชเนาะในช่วงที่อากาศแบบอากาศร้อนและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะสิ่งแรกเลยที่เราจะเจอเนี่ยเขาเตือนภัยตั้งแต่วันที่
ค่ะ อ่า อืม
29 มิถุนายนถึง 12 กรกฎาคมเนี่ยของกรมวิชาการเกษตรนะครับเขาเตือนไว้อย่างแรกเลยคือแก้วมังกรนะครับอันนี้จะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลยอาจจะเจอโรค
ค่ะ
ลำต้นจุดสีน้ำตาลผลเน่าซึ่งเกิดจากเชื้อราเนาะอันเนี้ยช่วงเนี้ยแก้วมังกรก็ออกเยอะเหมือนกันนะ
อืม
3 โลร้อยนะครับเข้ามาอันต่อมาคือเป็นพืชผักตระกูลกะหล่ำผักกาดนะครับเช่นคะน้ากะหล่ำปีบรอกโคลีกวางตุ้งผักกาดขาวเนาะอันนี้จะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลยจะเจอโรคใบจุดเกิดจากเชื้อราเหมือนกันนะครับผมต่อมาก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วยนี่คือจะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลยอาจจะเป็นโรคเขาเรียกโรค ตายพายหรือว่าโรคปานามาหรือโรคเหี่ยวนะครับเกิดจากเชื้อราเหมือนกันนะครับต่อมาจะเป็นข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะอันนี้จะเจอช่วงระยะการออกดอกถึงระยะติดฝักอันนี้จะเจอเพลี้ยอ่อนข้าวโพดนะครับเพลี้ยไฟ หนอนเจาะลำต้นข้าวโพดแล้วก็หนอนเจาะฝักข้าวโพดอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆเลยของการที่ทำให้ข้าวโพดเสียหายนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนภัยด้านพืชทั่วไปเรามาเจาะลงพืชที่บ้านเราดีกว่าค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะช่วงนี้ก็คือช่วงเขาเรียกว่าอะไรใกล้ลองกองเริ่มจะออกละเขาก็เตือนภัยผู้ปลูกลองกองในระยะเก็บเกี่ยวผลผลิตรับมือผีเสื้อ
ครับ อ๋อ อืมครับ
มวลหวาน
อืม
ค่ะเฉพาะตัวเต็มวัยของผีเสื้อนะคะจะเข้าไปทำลายผลของลองกองสุกหรือใกล้สุกโดยใช้ปากที่แข็งนี่นะขดม้วนอยู่ในส่วนแทงทะลุผ่านเปลือกผลลองกอง
ครับ อืม
ทำให้เป็นรูแล้วก็ไปดูดน้ำหวานทำให้ทำลายผลลองกองค่ะ มันจะทำให้น้ำหวานมันนะไหลออกมา แล้วก็จะเป็นทำให้ผลเน่าเสียแล้วก็ร่วงหล่นในที่สุด
อ๋อ
ผลผลิตก็จะเสียหายก็ฝากเตือนภัยผีเสื้อมวลหวานในลองกองไว้
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเตือนภัยผู้ปลูกข้าวโพดเนาะช่วงนี้ก็จะมีหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดเคยได้ยินไหม
ครับ
อันนี้จะทำลายทุกระยะการเติบโตส่วนมากก็จะเป็นพวกหนอนเพศเมียไปวางไข่ในเวลากลางคืนนะคะ โดยจะวางไว้เป็นกลุ่มมีไข่ประมาณ100 ถึง 200 ฟอง
โอ้เยอะนะ
มีขนสีน้ำตาลอ่อนปกคลุมค่ะทำลายพืชที่เกิดขึ้นในระยะตัวหนอนเท่านั้นนะ ถ้าทำลายในระยะต้นอ่อนจะทำให้พืชตายค่ะถ้าระยะต้นแก่พืชจะไม่เจริญเติบโต ฝักลีบไม่สมบูรณ์หากระบาดรุนแรงเนี่ยจะทำให้ผลผลิตเสียหาย 73% ของพื้นที่ทั้งหมดที่เราปลูกข้าวโพด
อื ม
อย่างนี้ก็เป็นฝากแจ้งเตือนไว้ส่วนวิธีป้องกันและกำจัด
อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะแขวนไว้ในเพจเนาะเดี๋ยวเอาข้อมูลที่เราพูดกันวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อสังเกตอาการที่พบหรือว่าแนวทางการป้องกันการแก้ไขว่าจะใช้ยาตัวไหนหรือว่าสารอะไร
ค่ะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ
ใช่เรื่องเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนไว้ในเพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับเพจเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม
ค่ะ ช่วงนี้ก็
ครับ
ข่าวปุ๋ย <laughs> ยาแพงมาก
ใช่ เนื่องจากเศรษฐกิจมัน
ขึ้นเป็นเท่าตัวหรือเปล่าเพราะว่าเราอ่ะต้องนำเข้าพวกปุ๋ยเคมีสารเคมีจากต่างประเทศเนาะ
ใช่ ใช่มันก็เลยทำให้มีคนแบบเคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะที่เขาพูดว่าเอาอะไรนะเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปพ่นข้าวมันทำได้จริงไหม
นะ ไม่รู้ไปดูมาจากไหน YouTube หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเอาไปพ่นแล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่า
อ๋อ
ฆ่าเชื้อโรคของพวกไอ้แมลงที่สารอะไรนะไล่แมลงใช่ไหมซึ่งกรมการข้าวเขาก็มา
อืมครับ
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนุชก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่าไม่จริงเพราะว่า
อืมครับผม เออ
มันเขาเรียกว่าสารเคมีคนละส่วนเนาะอันนี้มันฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์
ครับผม อืมครับ
ใช้เป็นส่วนผสมในการฉีดพ่นนะถ้ามันมีสารเคมีเข้มข้นสูง มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรใบข้าวกับต้นข้าวอ่ะเกิดเป็นสารพิษเคมีแล้วก็ทำให้ใบข้าวไหม้แล้วก็แห้งตาย
อืม นี่คืออย่าหลงเชื่อเนาะเพราะว่า
อย่าลงเชื่อเอาน้ำยาล้างห้องน้ำมาฉีดพ่นข้าว
เห็นเขาว่าพอเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะพอไม่ดีปุ๊บทุกอย่างมันแพงขึ้นคนก็มาหาแนวทางที่เอ๊ะจะทำไมให้ประหยัดลงเอาอันนู้นเอานี่มาลองทำลองทำลองทำไปมันทำให้เสียหายมากขึ้นนะอันนี้อย่าไปหลงเชื่อกันเนาะ
ใช่ค่ะ อืม อืม
ครับผมอันนี้ก็เขาเตือนมานะครับของ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นการอะไรเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ถูกวัตถุประสงค์ของ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> น้ำยาอเนกประสงค์นี่คือใช้ในบ้านเนาะทำ
เพราะว่า ใช่ใช่เพราะมัน
ไม่ได้ใช้กับเขาเรียกว่าข้าวมันเป็นพืชอ่ะ
ใช่ อันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันรุนแรงเหมือนกันเนาะความที่มันจะสารเคมีมันใช่ที่มันกัดอะเนาะรุนแรงมากอันนี้ต้องระวังอย่าไปหลงเชื่ออะไรมากนะครับผม
ใช่ค่ะ มันมีสารเคมีอันตราย อืม ค่ะ ละ
อันต่อ
นี่แหละเพราะปุ๋ยแพงนี่แหละแล้วก็บ้านเราก็มีการอะไรนะระบาดปุ๋ยปลอมที่คลองสันขันอันนี้พูดครั้งที่สามแล้วก็ยังมีขาย
ใช่ อืม อ๋อ ก็ยังมีอยู่โอ้โหก็คราวนี้ก็อยากฝากเตือนเนาะฝากเตือนทางเกษตรกรแถวอำเภอคลองสขันว่าเพราะเห็นเขาว่ามันจะมาโซนนั้นเนาะที่เขาไปเล่ขายที่เราได้ข่าวกันมาเนี่ยก็อยากจะเตือนว่าเอ้ยอย่าไปซื้อปุ๋ยปลอมเลยมันไม่ดีหรอกมันไม่ได้คุณภาพ
อืม ใช่ค่ะ อืม เขาก็เลยว่าเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นปุ๋ยปลอมหรือปุ๋ยจริงวิธีการดูอันดับแรกคือชื่อแปลกแบบไม่เคยได้ยิน
ชื่อแปลกอืม
ชื่อแปลกๆคือเกษตรกรเขาจะรู้ดีว่ามันจะมีปุ๋ยชื่อนี้ชื่อนี้พื้นฐานเคมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปเจอปุ๋ยที่แบบเอ๊ะยี่ห้อนี้มันแปลกๆเนี่ยไม่ควรซื้อ
อ่า อือหือ
และอีกอันนึงก็คือราคาถูกกว่าปกติอย่างยูเรียอะไรเงี้ยกระสอบละเท่าไหร่นะ
เมื่อก่อน
1,800
1,800
ไปเจอกระสอบละ800
ต้องตั้งสังเกตเออ
เราต้องตั้งใช่ว่า
มันถูกไปอะเออใช่
มันไม่น่าจะ <laughs> มันไม่น่าจะนี้นะ
ใช่ใช่
เนี่ยเราจะดูไปอีกอันนึงคือเลขขายให้ถึงที่โอ้โห
อืมเขาเรียกเสิร์ฟถึงบ้าน
ซื้อถึงบ้านไม่มันน่าเชื่อถือหรอ
ถูกด้วยเออใช่อันเนี้ยต้องระวัง
เผลอๆมันจะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มต้นทุนโดยใช่เหตุนะคือซื้อไปแล้วอ่ะใช้ไม่ได้ผล
อืมครับ
เนาะ
ใช่ใช่
แทนที่แบบ
เขาเรียกว่าอะไรแทนที่จะได้
อืม
สารอาหารของที่ว่าเราป้องกันเต็มที่เนาะแต่เนี่ยอยู่ดีก็ไม่ได้มาซื้อราคาถูกไปไปมาแทนที่จะใส่ถุงเดียวกลายเป็น3-4ถุง
ใช่ อ่า อ่า เออใช่
มาเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีก
แล้วก็อีกอันสุดท้ายก็คือไม่มีเลขทะเบียนที่ตรวจสอบในกระสอบอ่ะ
ครับ ซึ่งอันเนี้ยทางกรมวิชาการเกษตรเนาะเขาที่เขาเป็น
อืม ค่ะ
สารวัตรเรื่องปุ๋ยยาเนี่ยเขาก็ฝากเตือนมานะครับ
อืม
อย่าไป หลงเชื่อหรืออย่าไปซื้อนะครับเพราะว่าปุ๋ยที่มันไม่ได้มาตรฐานมันก็ส่งผลไม่ดีต่อพืชพันธุ์ของเรานี่แหละ
อืม
นะอันนี้อยากจะฝากไว้นะครับ
ซึ่งในส่วนนี้ที่เราคุยเรื่องปุ๋ยเนาะก็จะมีสัปดาห์ที่แล้วเราคุยเรื่องอะไรนะปุ๋ยดินและชุมชนของอะไรนะของ สำนักงานเกษตรจังหวัดอะค่ะ ที่เรื่องการใช้ปุ๋ยยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดบางทีอะเราก็ใส่เหมือนประมาณว่าเราเคยใส่ปุ๋ยปริมาณเท่านี้เท่านี้เป็นประจำทุกปีแต่เราไม่เคยเอาดินไปตรวจวิเคราะห์อย่างเงี้ยว่า
อ๋อครับ อืม
ในความเป็นจริงแล้วดินเราต้องการปริมาณมากขนาดนั้นไหม
ต้องการอ่าใช่ใช่
ก็อยากจะแนะนำให้เกษตรกรนะเอาดินไปตรวจไม่ว่าจะเป็นพัฒนาที่ดินหรือว่าศูนย์ ดินและอะไรนะปุ๋ยและดิน
คุยเป็นชุมชน
ของสำนักงานเกษตรจังหวัดเนาะ
ครับ
ค่าวิเคราะห์แล้วก็บอกพืชที่
ที่เราปลูกอยู่
เราปลูกอยู่
ครับ
ไปขอคำปรึกษาว่า พอได้ค่าวิเคราะห์ก็ไปดูว่าเราควรจะใช้ปุ๋ยแต่
อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า มันจะทำให้เราประหยัดต้นทุน
ประหยัดใช่เขาเรียกนี้เหมือนคล้ายปุ๋ยสั่งตัดเนาะ
ปุ๋ยสั่งตัด
ใช่เพราะว่าเหมือนว่าสมมุติเหมือนก็เราแบบเออเราสมมติเราอ้วนอย่างผมอ้วนเนี้ยใช่ไหมไปใส่เสื้อผ้าตัวเล็กก็ไม่เหมาะสมถูกไหม
<laughs> ค่ะ อ่า
หรือว่าหรือคนผอมอย่างนุชอะเราไปใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ก็ไม่เหมาะสมเราต้องใส่เสื้อผ้าให้พอดีเหมือนปุ๋ยสั่งตัดนี่แหละ
อืม อ่าใช่
ว่าดินเราต้องการอะไรเนาะอย่างนั้นนะครับ
มันก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนแล้วก็ ลดเขาเรียกว่าลดรายจ่ายประหยัดต้นทุนทำให้แล้วสิ่งที่ได้คือเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
อืม ใช่ใช่ครับผมอันนี้อยากฝากไว้นะครับอยากให้ทุกท่านฝากไว้เดี๋ยวช่วงที่สองนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญเนาะจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ
นะ ค่ะ อ่า มาทุกอาทิตย์เลย
ใช่ครับเขามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านการเกษตรนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีคือในเรื่องของรอบนี้เห็นมาในเรื่องของทุเรียนเอยหรือว่าคลินิกเกษตรทุคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับ
อ่านี่พูดถึงลองกองด้วยนะที่บอกว่าช่วงเนี้ยผลผลิตมันใกล้จะออกแล้วนะเขาจะมีงานอะไรของเขา
ใช่ ใช่ เออเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับเดี๋ยวเรา
อ่า
พักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เนาะเดี๋ยวเรามาพบช่วงที่สองของรายการกันครับผม
ค่ะ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน 2,500,000 บาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน 5 ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกส.ทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา
ครับกลับมาช่วงที่2ของรายการนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับเดี๋ยวเป็นพี่ติ๊กเนาะเดี๋ยวให้พี่ติ๊กแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวมนทิราธรรมาภิมุข นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมวันนี้พี่ติ๊กก็จะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับ
ค่ะ
งานอะไรนะเขาเรียกงาน
กิจกรรมดีๆ โครงการเกษตรคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ค่ะ
อืม
ก็จะมาเชิญชวนนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรค่ะ ที่อยู่ใกล้เคียงอำเภอลับแลนะคะ ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมโครงการนี้กันค่ะ ซึ่งเราจะจัดนะคะวันพฤหัสบดีที่ 4 สิงหาคม 2565 นี้ค่ะ
ครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดคลินิกเกษตรนี้เพื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลอะค่ะได้เข้ามาใช้บริการทางด้านวิชาการความรู้นะคะ ในจุดเดียวแบบครบวงจรเลยนะคะ ในที่เดียวค่ะ
อ๋อแต่เป็นเกี่ยวกับด้านเกษตรล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่โดยที่คือเมื่อก่อนน่ะเกษตรกรอยู่ในพื้นที่ห่างไกลใช่ไหมแล้วเวลาจะมาติดต่อข้อมูลข่าวสารทางการเกษตรเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ต้องไปสำนักงานที่ดินครั้งหนึ่งไปสำนักงานเกษตรจังหวัดครั้งหนึ่งไปประมงครั้งหนึ่งปศุสัตว์ครั้งหนึ่งอันนี้คือเรากรุ๊ปรวมเป็น one stop service มาให้บริการเกษตรกรเนี่ยในที่เดียวเลย
ครับซึ่งจริงๆของในส่วนของจังหวัดเราเองก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรของเราเนาะก็มีพื้นที่หลากหลายแล้วก็เยอะด้วยแล้วก็ไกลด้วยอย่างบริษัทนู่นอยู่ถึงเกือบพระแท่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ เยอะมากมายใช่ ใช่ใช่ก็คือว่าเกษตรกรก็สามารถที่จะมาใช้บริการเนี่ย
ครับผม ได้ง่ายขึ้น
ได้ง่ายขึ้นทีเดียวจบเลย one stop service ครั้งเดียวเลยค่ะ
อื มครับผมแล้วครั้งก่อนๆนะครับครั้งก่อนๆนี่เคยจัดที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะในของจังหวัดอุตรดิตถ์เรานะคะ คือคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนี่ยค่ะจะจัดปีหนึ่งเนี่ยจัด4ครั้ง
อืมครับ
นะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วในไตรมาสที่4จะจัดไตรมาสละ1ครั้งค่ะ ครั้งแรกเนี่ยไตรมาสที่1จะไปที่อำเภอบ้านโคกค่ะ
ครับ
ครั้งที่ 2อำเภอฟากท่า
อืม
ครั้งที่3อำเภอเมืองนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ครั้งที่4ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
อืม
วันที่4สิงหาคมก็จะจัดที่ที่ว่าการหอประชุมที่ว่าการอำเภอลับแลค่ะ
ใกล้ๆตรงนี้เนาะ
ใกล้ๆตรงนี้ใช่ก็เกษตรกรใกล้เคียงหรือว่า
ใช่ใช่ครับผม
อำเภอเมืองก็ได้ที่ใกล้ๆนะคะ ที่อำเภอลับแลก็สามารถไปใช้บริการได้ก็จะเป็นคลินิกใหญ่เลยนะคะ ครั้งนี้เพราะว่าจะจัดเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของ
ในหลวง
พระเจ้าอยู่หัวร.10ด้วยใช่ค่ะ
อืมครับผมซึ่งในงานเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานหลักๆเอ๊ะเห็นเขาเรียกเป็นคลินิกคลินิกเนาะ
เป็นคลินิกใช่เขาเราจะใช้เหมือนแบบเป็นคลินิกเหมือนไปหาคุณหมออย่างเงี้ยก็เหมือนเกษตรกรก็จะมาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับสัตว์ประมงนะคะ
อ๋อครับครับ ครับผม
ก็จะได้เป็นคลินิก
หมอพืชหมอสัตว์หมอดินใช่ไหม
ใช่
ครับ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะใช่ก็จะมีทั้งคลินิกดิน
ครับ
เนาะก็จะเป็นสำนักงานสถานีพัฒนาที่ดินนะคะ ก็จะให้บริการเกี่ยวกับการวิเคราะห์ดินปุ๋ยนะคะคลินิกพืชก็จะเป็นเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคและแมลงศัตรูพืช
ครับ
อันนี้ก็จะมีทั้ง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ
ครับ
คลินิกข้าวก็จะเป็นของกรมการข้าวค่ะจะวินิจฉัยเรื่องข้าวโดยเฉพาะเลยเมื่อกี้พืชก็เป็นทั่วๆไปเนาะแต่เฉพาะคลินิกข้าวก็จะเป็นของกรมการข้าวโดยเฉพาะเลยค่ะใช่
อืม ครับ ครับ แล้วก็มีปศุสัตว์เนาะ
มีคลินิกปศุสัตว์ก็จะเป็นรับผิดชอบโดยปศุสัตว์จังหวัดค่ะก็จะมีทั้งการทำหมันผสมเทียมอย่างนี้นะคะให้บริการเกษตรกรท่านไหน
ครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับโรคสัตว์ก็ไป
ครับ
ให้รับบริการได้ค่ะ
คือในวันนั้นนี่คือทำหมันฟรีเลยใช่ไหมคะ
วัน
ใช่ใช่ก็จะมีทำหมันฟรีมีคลินิกประมงใช่
ใช่ แต่ต้องลงทะเบียนใช่ไหมครับ
ลงทะเบียนก่อน
ค่ะลงทะเบียนด้วยก็ไปถึงในงานก็คือเราก็พกบัตรประจำตัวประชาชนไปเพื่อที่จะลง
อืม
ค่ะ
ทะเบียนใช้บริการนะคะจะมีเต็นท์
ครับผม
ลงทะเบียนอยู่ค่ะก็ลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะให้บัตรเขียวๆเรามาซึ่งเรานำบัตรเขียวๆเนี้ยค่ะไปใช้บริการแต่ละคลินิกได้เลย
อืม
ครับผม
ค่ะ
ก็รวมๆแล้วมีเกือบ12
12-13หน่วยงานนะคะวันนั้นที่จะมาร่วมกัน
12 งานครับ
อย่างเราไปไหมสำนักงานเราเนส
ไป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 
ไปไหม
อ๋อ
นะครับใช่ใช่
ต้องไปนะคะ
เราไปทำอะไรคะ
ใช่ ของเราเราก็ของเราเนี่ยจะในเรื่องของการ แจกเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อ
อ่
ค่ะ
ในการ
า
ออมเนาะเขาเรียกอะไรนะ ลดรายได้เอ้ยเกินผิด
ลด ลดลดลดรายจ่
ลดราย
ลดรายจ่าย
า
จ่าย
เพิ่มราย
ย
เพิ่มราย
อ่
ได้นะค
ได้
า
รับ
ในครัวเรือน
ใช่
อ่า
เนาะ
ที่เราไปแจกคือจะเป็นผัก
ปลูกผักกินเองนะ
ปลูกผักกิน
ค่ะ
ใช่
เอง
ปลูกข้างบ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนก็คือกองทุนที่ใช้ไถ่ถอนที่ดินคืนจากการจำนองหรือว่าเอาไปฝากขายกับเจ้าหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาเรื่องนี้แล้วก็ดอกเบี้ยถูกมากๆเนาะสำหรับหน่วยงานเรา
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะก็
ถ้ามีปัญหาก็
ใช
ใช่
มาที่
่
อย่างที่เราประชาสัมพันธ์กันทุกอาทิตย์เลย
คลินิก
อ่า
เนาะที่เราพูดคุยกันเรื่องของกองทุนเนี้ยนะครับเราก็เอาตรงนี้ไปพูดด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับผมใครที่สนใจหรือว่าจะที่ว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับหนี้สินเกี่ยวกับที่ดินนะครับมาปรึกษาได้ที่บูธของเขาเรียกคลินิกเนาะคลินิก
อืม เกษตร อ่าคลินิก
คลินิก
ของเกษตรและสหกรณ์
เกษตรสหกรณ์จังหวัดค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ใช่
ครับผมแล้วในส่วนของงานที่บอกว่าทั้งสี่งานเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ทั้งครั้งไอ้ยทั้งสี่ครั้งเนี่ย
ทั้ง 4ครั้งที่ผ่านมา
ก็ปีนี้จะไอ้ครั้งเนี้ยของ
ครั้งสุดท้ายละของปีนี้
ครั้งสุดท้ายแล้วของปี
อ
ใช่ค่ะ
คืรับแล้วปีหน้าก็จะมีอย่างนี้อีกเหมือนกัน
ม
ก็จะมีอีก 4ครั้งแล้วก็จะหมุนเวียนอำเภอไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าจะได้เขาเรียกว่าเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรทุกๆอำเภอเลยนะคะได้มีโอกาสได้ใช้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ของเราค่ะ
แล้ว อ๋อครับ ครับ ครับ
คือบริการฟรีทั้งหมดเนาะไปแต่ละคลินิกอื
ใช่ทุกอย่างฟรีหมดเลยค่ะ
ม
ครับ
แค่พกบัตรประจำตัวประชาชนไปอย่าลืมละกันพกบัตรประจำตัวประชาชนไปลงทะเบียนแล้วก็ใช้บริการได้ทุกคลินิกเลย
ครับผม
ค่ะ
เห็นว่ามีแต่ละบูธเนี่ยเนาะแต่ละคลินิกเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีเตรียมปัจจัยการผลิตไปด้วยเยอะแยะมากเลยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย
ใช่ ใช่พด
น้ำมันนะเนาะ
1พด 2พด3ขอได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินคลินิกดินนะคะนี่เมล็ดพันธุ์ผักใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับยังไงว่าเกษตรกรที่สนใจที่ไปหรือประชาชนทั่วไปเนาะที่สนใจด้านการเกษตรนะครับอย่าลืมพกถุงปุ๋ย
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่พกกระเป๋าพกกระเป๋าพกกระเป๋า
พก พกถุงผ้าพกถุงผ้าไปรับความรู้
ใช่ ใช่ไปรับความรู้และรับปัจจัยการผลิตด้วยเนาะ
ได้รับปัจจัยการผลิตไปด้วยค่ะ
ครับผม ก็ในมาเรามาพูดถึงเรื่องการมารับปัจจัยการผลิตแล้วทีเนี้ยในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเห็นว่ามีการลงทะเบียนด้วยอันเนี้ยจุดเนี้ยสามารถรับลงทะเบียน
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ไหมพี่
สามารถขึ้นได้ผ่าน Farmbook ค่ะ
อ๋อครับผม
แอปพลิเคชัน Farmbook ค่ะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของสำนักงานเกษตรอำเภอลับแลเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ
ก็ อื
อืม
ม
เราก็จะไม่ได้รับเป็น paper เนาะค่ะรับเป็น Farmbook ได้
อ๋อครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราให้พี่ติ๊กช่วยอธิบายในเรื่องของการขึ้นทะเบียนให้เอฟหน่อยนะครับว่าเพราะว่าบางทีบางคนยังสับสนอยู่เนาะระหว่างการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยว่าขึ้นณจุดไหนขึ้นแบบไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ครับผม
ก็เกษตรกรที่เป็นเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะคะก็สามารถขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรค่ะผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
Farmbook ได้เลยที่เราประชาสัมพันธ์ไปที่มันสามารถดาวน์โหลดผ่านมือถือได้นะคะ
อื ม ครับ
สำหรับเกษตรกรที่เป็นแปลงใหม่ค่ะต้องไปขึ้นณ สถานที่ตั้งแปลงนั้นๆอำเภอนั้นๆนะคะเพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนเนี่ยไปร่วมตรวจสอบพื้นที่นั้นด้วยว่าปลูกจริงหรือเปล่า
อืม ครับผม
ค่ะ สำหรับแปลงใหม่เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นแปลงเดิมก็ขึ้นได้เลยผ่าน
อืม
Farmbook ค่ะ
ครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรนะคะไปขึ้นทะเบียนกันเพราะว่าเวลาเกิดอะไรเขาเรียกว่าความเสียหายอุทกภัยภัย
ครับ
ค่ะ
พิบัติเราก็จะได้
ครับ
รับเงินเยียวยาประโยชน์
ประโยชน์ใช่ประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับก็มีมากมายเลยทั้งสามารถเข้าร่วมโครงการต่างๆของภาครัฐนะคะที่ภาครัฐจะช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
ในแต่ละรอบปีอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นอะไรที่ประกันราคาผลผลิตไหม
อย่างเช่นประกันรายได้นะคะประกันราคาข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังเนาะทั้งภัย
ค่ะ อืม
อืม
พิบัติธรรมชาติภัยธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะต้องมาเทียบเคียงกับทะเบียนเกษตรกรก่อนว่าคุณได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้หรือเปล่าได้แจ้งปลูกพืชไว้ไหมถ้าอยู่ๆบอกว่าเสียหายโดยที่ไม่ได้บอก
อ่า อ่า อ่า
ว่าปลูกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะทางรัฐบาลก็ไม่เชื่อเราเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วก็
ใช่ก็
เพราะฉะนั้นตัวเกษตรกรก็ต้องทำให้ภาครัฐเชื่อถือด้วย
ก็คือมันเป็นเหมือนเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับผมก็เห็นว่าช่วงนี้เนาะหลังจากที่ขึ้นทะเบียนอะไรมาหมดละแล้วเราเอ๊ะช่วงนี้จะเป็นช่วงของหน้าทุเรียนแล้วเนาะ
หน้าทุเรียนตอนนี้จะเข้ารังสาดละ
ใช่ อ้าวเหรอ
รังสาดลองกองเริ
แล้ว
ศาสตร์ลองกอ่ง
มติดผลแล้วค่ะ
อ๋อแล้วทุเรียนนี่ใกล้หมดยังครับ
ทุเรียนใกล้หมดละทุเรียนเริ่มหมดแล้วนะคะ
ใกล้หมดแล้วเนาะ แต่อย่างที่เห็นว่ายังมีข่าวเรื่องของทุเรียนอ่อนอยู่เลย
ค่ะ
เนาะ
ยังมีข่าวเรื่องทุเรียนอ่อนใช่
ซึ่งใช่ก็คืออย่างที่เราควรรู้กันเนาะว่าเอ๊ะถ้า
ค่ะ
การที่ผู้บริโภคอะจะไปซื้อทุเรียนแล้วเขาควรดูอะไรบ้างครับพี่
ก็ต้องดูร้านค้าที่น่าเชื่อถือเขาจะบอกว่าสามชอเนาะ
อ๋
ชอบ
ก็คือไปช็อปร้านไหนเนี่ยให้แชะไว้ด้วยก็คือให้ถ่ายรูปไว้นะ
อ ครับ
อืม
คะแล้วก็ให้ดูว่าร้านน่ะน่าเชื่อถือหรือเปล่ามีสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้อะสมมุติเราไปซื้อให้ถ่ายรูปไว้ด้วยว่าเราซื้อกับใครนะคะซื้อร้านไหน
อืมครับผม ครับผม
เนาะแล้วก็เวลาปอกออกมาแล้วถ้ามีปัญหาเนี่ยร้านเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะคะคือเราก็ ทางจังหวัดอุตรดิตถ์รวมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็หน่วยงานภาคีเนี่ยก็มีคณะทำงานตรวจสอบทุเรียนอ่อนขึ้นมาเนาะทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนด้อยคุณภาพเนี่ยค่ะก็คือร้านค้าเขาก็จะร่วมมือกับเราในการที่จะเคลม
ครับ ครับ
อืม
ค่ะแต่ว่าตัวผู้ซื้อนะคะก็จะต้องถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะทั้งหลักฐานการจ่ายเงินหลักฐานการซื้อแล้วก็สามารถเคลมกับร้านค้าได้
อื มครับ อื
ค่ะ
อืมครับผมนี่ก็จะเป็นหลักๆเลยที่ผู้บริโภคควรที่จะทำเนาะ
ใช่มี ใช่ถ้ามีปัญหาก็สามารถแจ้งสคบได้สคบก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มาทำงานเป็นหน่วยงานภาคีร่วมกับเรา
อ๋อครับ อืมครับผมแสดงว่าคือนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้ได้เนาะเกี่ยวกับเรื่องการซื้อทุเรียนไปแล้วอ่อนแล้วเจอก็สามารถเคลมได้นะครับ
ใช่ค่ะสามารถเคลมได้ค่ะ
ครับผมอ๋อแล้วก็มาถึงบ้านเราก็เป็นเมืองแห่งผลไม้เนาะตอนนี้เริ่มเห็นบอกว่าเริ่มลองกองออกแล้ว
ผลไม้ ใช่ค่ะเริ่มติดเป็นลูกเล็กๆละนะคะเมื่อวานเริ่ม
ใช่ อืม
ดูออกละ
ครับผมอันเนี้ยในช่วงที่ลองกองออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวบ้านเราก็จะมีงานอะไรนะงานเทศ
งานเทศกาลลองกองลังสาดหวานนะคะ
อืมครับ แล้วเกษตรจังหวัดเห็นว่ามีการประกวดด้วยเนาะ
มีการประกวดด้วยเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะครั้งหน้าจะเอาเรื่องการประกวดมาประชาสัมพันธ์กันว่าจะมีประกวดอะไร
อ่า ครับอืม
ในช่วงไหนอะไร
บ้างในช่วง
ใช่
อย่างนี้นะคะ
ไหนใช่
แล้วอาจจะบางทีก็อาจจะฝากไว้ว่า ลองกองกำลังออกเนี่ยมันจะมีการเตือนภัยอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นศัตรูพืชอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเป็นค่ะ โรคและแมลงศัตรูพืชในลองกองที่สำคัญเนาะเดี๋ยวก็
ใช่ ยังไงก็ฝากติ๊กไว้เพื่อสัปดาห์หน้ามาพูดคุยกันนะครับผม
ได้รอบหน้า ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราขอฝากช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับของ รายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรของเรานะครับมี3ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับทางเพจ Facebook เนาะคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับเกษตรและสหกรณ์จังหวัด Uttaradit นะครับช่องทางที่2คือทางเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
055403195 นะครับ 055403195 นะครับช่องทางสุดท้ายคือมาหาเราได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด Uttaradit ชั้น2นะครับมาพบเราได้นะครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้เราสองคนก็ขอฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะคะเป็นประจำทุกวันพุธเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสองโมง ทางสถานีวิทยุอสมท Uttaradit FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์
ครับ
ค่ะยังไงวันนี้เราสามคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็พบกันอีกทีสัปดาห์หน้า
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ